สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้น้ำพริกตาแดงแกงเผ็ดไก่ อันดับแรกเลยมะเขือเปราะค่ะนำมาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามต้องการเลยค่ะ หั่นแล้วก็นำมาแช่น้ำไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มะเขือดำค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะใช้เนื้ออกไก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นตามต้องการเลย ที่เลือกใช้เนื้ออกเพราะว่าเด็กๆจะได้ทานง่ายไม่มีกระดูกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาเตรียมในส่วนของพริกหยวกค่ะ หั่นเป็นชิ้นตามต้องการเหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะหั่นเฉียงแฉลบนะคะ เพื่อให้ดูสวยงามค่ะ จะใช้พริกชี้ฟ้าแดงหรือพริกอื่นๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเรามาเข้าสวนกันค่ะ เพื่อที่จะตามล่าหานี่เลยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ มะกรูดต้นนี้ก็จะแกรนๆหน่อยนะคะ ใบเล็กๆค่ะ หนามเยอะมาก หนามแหลมมากเลยค่ะ เวลาเก็บต้องระมัดระวังนะคะ อันนี้ก็พอแล้ว ได้แค่นี้พอแล้วโอเค เก็บมะนาวไว้ใส่ส้มตำด้วยค่ะ เอาไว้ใส่ตำบักหุ่งหรือส้มตำเราด้วย มะนาวสวยๆสามลูกค่ะ แวะเล่นกับพ่อไก่แจ้นิดนึง ไก่แจ้ที่สวนเราเยอะมาก กลับบ้านกันค่ะ นำใบมะกรูดมาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำมาฉีกก้านตรงกลางใบออกค่ะ ฉีกแบบนี้จะได้กลิ่นหอมกว่าการเอาไปหั่นนะคะ ก้านแข็งๆตรงกลางก็ฉีกออกเลย อันนี้เป็นน้ำพริกตาแดงของเราเองค่ะ ตัวนี้ไม่ใส่แมงดานะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำพริกตาแดงมาทำแกงเผ็ดค่ะ วัตถุดิบพร้อมแล้วลุยกันเลย วันนี้ใช้เตาถ่านอีกเช่นเคยค่ะ อันดับแรกเลยใส่น้ำมันนะคะ อ่า สำคัญคือเราต้องดาวไข่ก่อนนะคะ วันนี้เราจะทานกับไข่ดาวด้วยค่ะ ไข่ดาวแบบที่เราชอบนะคะ ก็คือไข่ขาวจะกรอบๆค่ะ แต่ไข่แดงต้องไม่สุกนะ ไข่แดงต้องยังฉ่ำๆอยู่นะคะ การดาวแบบนี้ก็ต้องใช้ไฟค่อนข้างแรงค่ะ แล้วก็ไม่ต้องพลิกกลับด้านนะคะ เรียบร้อยแล้ว แบบนี้เลย สมบูรณ์แบบเลยค่ะ สองฟองกันไปเลยค่ะวันนี้ ดาวแบบเดิมเลยค่ะ ไข่ขาวกรอบๆนะคะ ไข่แดงฉ่ำๆไม่สุกค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ดาวฉ่ำๆสองฟองของเรา จากนั้นนะคะ ใช้กระทะตัวเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเอาน้ำมันออกนะคะ เหลือน้ำมันไว้นิดหน่อย ก็นำน้ำพริกตาแดงนะคะ ลงไปผัดค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ค่ะ ถ้าแห้งก็เติมน้ำสะอาดเล็กน้อยนะคะ ผัดต่อค่ะ จนเนื้อไก่สุกค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำอีกเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เนื้อไก่เราฉ่ำๆไม่แห้งเกินไปนะคะ แล้วก็เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทราย เราใช้กะปิกุ้งหวานนะคะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ การปรุงรสก็ชิมเอานะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเปราะที่เราหั่นแช่น้ำไว้ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ให้มะเขือสุกค่ะ พอมะเขือสุกดีแล้วนะคะ เราก็เติมพริกหยวกแล้วก็ใบมะกรูดที่เราฉีกไว้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวมื้อนี้ของเราค่ะ น้ำพริกตาแดงแกงเผ็ดไก่ค่ะ รสชาติก็จะอร่อยกลมกล่อมเลยค่ะ ตักข้าวเลยนะคะ ได้เวลาหม่ำๆแล้วค่ะ ไข่ดาวค่ะ ฉ่ำๆค่ะ ขอบกรอบๆนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ น้ำพริกตาแดงแกงเผ็ดไก่ของเราค่ะ โปะลงไปสองทัพพีเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทานนะคะ ลองนำไปทำกันดูนะคะ ปรับปรุงสูตรได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ